ชูวิทย์เตือนสื่อ มีโมฆะบุรุษนาม ศรีสากกระเบือ เที่ยวหากินหลอกชาวบ้าน เพจเฟซบุ๊กสรยุทธ กรรมกรข่าว โพสต์ข้อความจากนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ เตือนสื่อไม่ให้เป็นส่วนหนึ่งของศาลาคนชั่ว เสแสร้งทำดี กาลครั้งหนึ่ง มีโมฆะบุรุษนาม ศรีสากกระเบือ ไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง เที่ยวหากินตามงานวัด หลอกลวงชาวบ้าน เพจเฟซบุ๊กสรยุทธ สุทัศนจินดา กรรมกรข่าว โพสต์ข้อความจากนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ เตือนสื่อไม่ให้เป็นส่วนหนึ่งของศาลาคนชั่ว เสแสร้งทำดี กาลครั้งหนึ่ง มีโมฆะบุรุษนาม ศรีสากกระเบือ ไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง เที่ยวหากินตามงานวัด หลอกลวงชาวบ้าน สังคมต้องระวัง คนใกล้ตายอย่างผม ไม่เสียเวลาเล่าเรื่องโกหก ชูวิทย์เตือนสื่อ กาลครั้งหนึ่ง ไม่นานสักเท่าไหร่ มีโมฆะบุรุษนาม ศรีสากกระเบือ ไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง เที่ยวหากินตามงานวัด หลอกลวงชาวบ้านไปวันๆ เมื่อเห็นว่าหลอกคนง่าย ก็เล่าเรื่องโกหก พกลมคนก็เชื่อ จึงคิดการใหญ่ ทำตัวเป็นคนดีศรีสังคม อันสังคมไทยมักเชื่อถือคน มือถือสาก ปากถือศีล แค่ทำท่าทางกราบไหว้พระสงฆ์องค์เจ้า คนไทยก็หลงเชื่อ ลีลาชี้นิ้วโกหก อาชีพร้องเรียนแล้วแบล็กเมล มันช่างหากินง่ายเสียเหลือเกิน เรื่องไหนเห็นว่าจะได้สตางค์ไม่มีรีรอ ทำตัวดั่งพระเวสสันดรมาโปรดสัตว์ แต่ที่ไหนได้ พอโปรดได้ที่ก็ตีกิน หากไม่ใช่ของแท้ ย่อมหวั่นไหว เสมือนหนึ่งในภาษากฎหมาย เรียกขู่กรรโชก กระตุกให้สะดุ้ง แล้วก็รอเคลียร์ เพราะเกรงกลัวต่ออิทธิพล คนใช้สื่อเป็นเครื่องมือ บรรดาข้าราชการกลัวหัวหดเมื่อได้ยินชื่อศรี พวกสีขาวไม่อยากมีเรื่อง ต่อความยาวสาวความยืด จึงจ่ายดีกว่า ยิ่งพวกเทาๆ แทบจะรีบเอาเงินสดใส่ลังเบียร์ไปแกล้งลืมไว้ที่บ้าน สังคมมันบัดซบ คนชั่วมันถึงหากินแบบนี้ได้ ขอเตือนสื่อไม่ให้เป็นส่วนหนึ่งของศาลาคนชั่วเสแสร้งทำดี มันช่างเลวกว่าคนเลวที่ยอมรับว่าเลว สังคมต้องระวัง เพราะเชื่อหรือไม่ว่ารายนี้ไม่ใช่รายแรก และไม่ใช่รายสุดท้ายแน่นอน คนใกล้ตายอย่างผมไม่เสียเวลาเล่าเรื่องโกหก ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ เขียนไว้เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2567 เรียกได้ว่างานนี้อธิบดีกรมการข้าว แค้นสุมอก ล่อจับพี่ศรีศิษย์น้องร่วมสถาบัน เรียกได้ว่างานนี้ศรีสุวรรณจรรยาและพวกเรียกรับเงินสินบนจากอธิบดีกรมการข้าวและภรรยาเป็นที่มาของการเข้าจับกุมในวันที่ 26 มกราคม 2567 ที่ผ่านมาที่ต้องจำนนด้วยพยานหลักฐานส่วนมูลเหตุสำคัญนั้นณัฐกิจของทิพย์อธิบดีการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้แถลงข่าวเปิดใจเพื่อเคลียร์เรื่องดังกล่าวเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2567 ว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ดำเนินการกับภรรยา2 คนรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเป็นเวลานานพอสมควรเพื่อนำไปแจ้งความจนวันหนึ่งในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2566 การบุกไปที่บ้านเพื่อเจรจาต่อรองค่าใช้จ่ายด้วยความลำบากใจและรำคาญใจจึงตัดสินใจเดินทางไปบ้านนายศรีสุวรรณพร้อมกับพี่หมู เพื่อให้พยานเนื่องจากตนไม่มีญาติผู้ใหญ่ รวมถึงกับภรรยา3 คนในฐานะที่นายศรีสุวรรณเป็นรุ่นน้องที่มหาลัยแม่โจ้ได้ไปเพื่อพูดคุยและกล่าวตักเตือนไปถามว่าทำไม ต้องร้องเรียนผมผมผิดอะไรเพราะผลการตรวจสอบออกมาแล้วว่าตนไม่ได้ผิดอะไรทั้งนั้น 4-5 โครงการนั้นผมพูดความจริง แขวนพระอยู่เต็มอกไม่ได้เจรจาค่าใช้จ่ายใดๆเจ็บใจและแค้นใจไม่หยุด จึงวางแผนกับภรรยามองว่าประเทศจะเป็นอย่างไรถ้าสู้ไม่ได้ก็จ้างทนายสู้จัดการเองจึงรวบรวมข้อมูลหลักฐานไปที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและความประพฤติมิชอบในข้าราชการปปป.ซึ่งผลการสอบสวนไม่มีมูลผมไม่ได้ทำผิดอะไรตรวจสอบได้ส่วนทีมงานและที่ปรึกษารู้ภายหลังตนเองไปจับกุมแล้วโดยวันนั้นได้โทรศัพท์ไปขอโทษรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ไม่ได้บอกล่วงหน้าเพราะกลัวนายเดือดร้อนมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีข้าราชการคนหนึ่งและครอบครัวเพราะตนเองรับราชการและมีธุรกิจครอบครัวที่ทำมาด้วยความสุจริตกว่าจะเลี้ยงได้แต่ละตัวอีกทั้งถูกกล่าวหาว่าภรรยาตนเองค้าตีนไก่พูดไปเรื่อยมันสะท้อนว่าสังคมไทยเป็นแบบนี้หรอ บวกกับผมเป็นคนหัวร้อนทำให้ไม่พอใจเป็นอย่างมากเมื่อถามว่าศรีสุวรรณพูดอะไรบ้างในวันที่ไปบ้าน เขาไม่ให้คำตอบผมทิ้งเวลาประมาณ3 สัปดาห์คืนนั้นมีโทรศัพท์เข้ามาหาผมผมโทรกลับแต่ไปทางไม่รับจนตอนเช้าสายเข้ามานัดดื่มกาแฟ ตนเองจึงสั่งลูกน้องติดตั้งกล้องวงจรปิดทั้งกรมการข้าว เพราะคนชั่วมันเยอะ และผมตั้งใจล่อซื้อให้เงินมากกว่าหนึ่งครั้ง ล่อซื้อครั้งเดียวมันไม่ได้ หลักฐานมันไม่แน่น ไม่มีการจ่ายนายศรีสุวรรณจึงไม่พอใจ ส่วนวงเงินนั้นไม่ได้ขอเปิดเผยรายละเอียด เพราะเกรงว่าจะเสียรูปคดี เมื่อถามว่าเคยมีการเรียกเงินแบบนี้หรือไม่ ไม่เคยมีการเรียกเงินแบบนี้ ผมทำงานที่กรมการข้าวมาหลายปี ทุกโครงการมันถูกชี้แจงหมดแล้ว คนเรามีอดีต แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่ ผมทำงานตั้งใจไหว้พระสวดมนต์ เรื่องงบโครงการงบประมาณ 15,000 ล้านบาทนั้น ผมยืนยันว่าไม่ได้ใช้ ไม่ได้บริหาร และได้ชี้แจงไปหมดแล้ว โดยโอนไปให้ธกส.จ่ายไร่ละ 1,000 บาท และย้ำว่าอย่ามาร้องเรื่องนี้ เพราะไม่ใช่ความจริง พอไม่ฟังผมก็ฟัด รู้ได้อย่างไรว่าโดนร้อง นายศรีสุวรรณติดต่อมาว่าจะร้องเรื่องนี้ และมีบัตรสนเท่มาที่ผม แต่เขาจะส่งไปที่รัฐมนตรี และปลัดกระทรวงเกษตร เป็นการส่งจดหมายผิดซองมาหาตนเอง จึงไปแจ้งความที่สภ.จึงทำให้ทราบว่าตนเองถูกร้องเรียน จนกระทั่งมีการแถลงข่าวเรื่องฝนหลวง และวกมาที่กรมการข้าว ซึ่งคนที่ไม่ผิดมันเจ็บใจ ไม่รู้จักหยุดสักที ทั้งหมดนี้คือสาเหตุด้วยความรำคาญ ชีวิตเกิดได้ครั้งเดียว ถ้าไม่ผิดอย่ามาแกล้งกัน